Found Design ในตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ทริปเที่ยว แต่เป็นการเดินทางเพื่อค้นพบแรงบันดาลใจใหม่ๆ ผ้าทอมือ อาหารใต้รสถึงใจไปจนถึงเฟอร์นิเจอร์ ทุกอย่างเนี่ยล้วนบอกเล่าถึงความคิด ความรู้สึกแล้วก็จิตวิญญาณของผู้สร้างสรรค์
ถ้าใครมาถึงเกาะยอแล้วนะคะ อยากจะได้สินค้าทำมือที่ทำจากคนท้องถิ่นจริงๆ ติดไม้ติดมือกลับไปด้วยเนี่ยแล้วก็แนะนำให้มาที่นี่เลย กลุ่มทอผ้าร่มไทรอันนี้เป็นลายของพื้นที่ที่นี่เลยไหมคะ
ค่ะ ค่ะเป็นลายราชวัตรค่ะ ลายดั้งเดิมของเกาะยอ
ก็อย่างที่นี่ก็พยายามทำที่มันหลากหลาย อย่างเช่นเราลองใช้เส้นไหม ใช้สีธรรมชาติมาย้อมมาใช้
ใช้ของพื้นที่เนาะมาสร้างสรรค์ผลงานได้เป็นสินค้า
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอท็อป ด้วยมีความภูมิใจด้วย
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่างานคราฟต์แบบนี้เนี่ยไม่ใช่แค่สวยนะคะ แต่ว่ามันเต็มไปด้วยเวลาความตั้งใจแล้วก็หัวใจของคนทำดีไซน์แบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะผลิตซ้ำกันได้ง่ายๆ
มาถึงสงขลาแล้วจะไม่กินปลากระพงสามน้ำซึ่งเป็นสินค้า จี ไอ ของที่นี่ก็ไม่ได้นะคะ
กลางวันนี้เรามากินของดีสงขลากันที่ร้านชามค่ะ เมนูแนะนำก็คือปลากระพงสามน้ำ
ปลากระพงสามน้ำเนี่ยเขาเป็น จี ไอ ของจังหวัดสงขลา เขาบอกว่าเนื้อปลาเขาเนี่ยจะมีความนุ่มๆ มีความละมุนไม่เหมือนกับปลาชนิดอื่น แล้วก็ความพิเศษคือเขาโตในท่ามกลางสามน้ำ ก็คือน้ำเค็ม น้ำกร่อย น้ำจืด ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะอุดมไปด้วยแบบแร่ธาตุวิตามินมากมายนะคะ เดี๋ยวจะมาลองชิมกันดู นุ่มแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวจริงๆค่ะ อร่อย เครื่องแกงเขาก็ดีค่ะ
หลังจากอิ่มท้องกันแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาช็อปของแต่งบ้านกันค่ะ วันนี้ฝนแวะมาที่ twenty-third Woodwork ร้านคราฟต์งานไม้ที่มีทั้งเฟอร์นิเจอร์ ของตกแต่งแล้วก็ของใช้ในบ้าน ซึ่งสามารถสั่งผ่านแพลตฟอร์ม NocNoc ได้เลยด้วยนะคะ สะดวกมากๆ
ของที่ร้านถ้าเป็นไม้ก็จะเป็นงานไม้สักหมดเลยครับ งานไม้ของผมเนี่ยก็คือจะใช้เป็นไม้สักสั่งผลิตแล้วก็นำเข้าจากอินโดครับ ส่วนผมก็ต้องมาเก็บความเรียบร้อยนะครับ มาขัดเก็บสีอีกทีนึงครับ feedback ที่ลูกค้าให้กลับมาก็คือสีที่ผมทำอ่ะก็คือจะเรียบแล้วก็เสมอแล้วก็จะโชว์ลายไม้ได้สวยกว่าร้านทั่วๆไปอะไรเงี้ยครับอันนี้ที่ที่ลูกค้าบอกมานะครับไม่ได้ไม่ได้พูดเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ชื่อร้าน twenty-third Woodwork นะครับ ยี่สิบสาม อาร์ ดี จุด Woodwork ครับภาษาอังกฤษ
เรามาจบทริปวันเดียวกันแบบคราฟต์ด้วยการพักผ่อนที่ทับปาลารีสอร์ทค่ะ ที่นี่เนี่ยเป็นรีสอร์ทที่ออกแบบโดยเน้นความกลมกลืนกับธรรมชาติ และก็การอนุรักษ์ป่าต้นน้ำอย่างแท้จริง เจ้าของก็เป็นทางสถาปนิก เป็นวิศวกร แล้วก็เป็นนักอนุรักษ์โบราณสถานจากกรมศิลปากร ทับปาลารีสอร์ทนะคะ เป็นสถานที่ที่เหมาะกับคนที่ต้องการพักผ่อนในบรรยากาศที่เงียบสงบ แล้วก็ใกล้ชิดกับธรรมชาติ โดยมีการออกแบบที่ใส่ใจในรายละเอียด และก็ความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม
ใครที่อยากจะมาเที่ยวสงขลาในมุมใหม่ๆ ก็มาตามกันได้เลยค่ะกับรูทวันนี้ ที่นี่เนี่ยเขามีงานดีไซน์ดีๆ แล้วก็งานคราฟต์เจ๋งๆ ซ่อนตัวอยู่เพียบ
NocNoc.